สวัสดีค่ะ มีรถอีโคคาร์5ประตูสภาพสวยๆประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ 5,000 บาทนำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Suzuki Swift เครื่องยนต์ 1,200 GLX เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2012 ค่ะ แม็กลายสวยเลยนะคะท็อปสุดค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ ปุ่มสตาร์ทค่ะ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ระบบ central lock ค่ะ airbag ABS กุญแจรีโมทนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ รถสวยค่ะ สามารถเติมน้ำมัน e20 ได้ด้วยนะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราช่วงนี้อยู่ที่ 269,000 บาทนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน 5,000 บาทนะคะ ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้คนเดียวนะคะที่ 15,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถอีโคคาร์5ประตูสภาพสวยๆนะคะ แนะนำรถคันนี้เลยนะคะ ขับดีมากๆเลยนะคะ คันนี้ได้สเกิร์ตรอบคันนะคะ สภาพดีค่ะ body สวยนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุนะคะ โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะคันนี้สเกิร์ตรอบคันนะคะ แม็กลายสวยค่ะ สภาพดีน่าใช้มากๆเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ คันนี้มีแอร์แบ็กคู่ด้วยนะคะ Suzuki Swift 1.2 GLX ท็อปสุดเกียร์ออโต้คันนี้ปี 2012 ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092505050858 ติดต่อแอมค่ะ